อ๋อที่จริงศิลปะสำหรับผมนะมันเป็นอะไรตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่เด็ก มันมันมีความชอบอย่างเดียวชอบศิลปะเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่อายุเล็กๆแล้วรู้ว่าเราเราชอบศิลปะไอ้ไอ้ความเป็นศิลปะนี่ มันเกิดขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาเนาะมันเกิด ขึ้นมาจากที่เราชอบศิลปะชอบเขียนรูปชอบอะไรทุกอย่างเนี่ยนะเราเราไม่ไม่ไม่รู้ว่าศิลปะมันจะเป็นยังไงแต่มันเริ่มจากความชอบก่อนแต่มันมากเข้ามาเข้าศิลปะมันมันทำให้เราเดินทาง อ่ามันทำให้เรา ไปในบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คิดอะครับแล้วมันเปลี่ยนความชอบของเราไปในมุมหนึ่งมุมอีกมุมหนึ่งซึ่งเราไม่คิดว่าเราจะไปอะได้ไปพบอะไรที่เราไม่เคยคิดว่าจะพบหนึ่งแล้วก็ได้ไปทำบางอย่างอย่างเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเราก็คิดว่าทำให้มันเป็นศิลปะศิลปะมันมันก็มีค่านะมันมันหมายถึง ชีวิตหมายหมายถึงวิถีชีวิตหมายถึง การที่ผมได้อยู่กับกับอะไรบางอย่างที่ มันทำให้งานที่ผมทำเลี้ยงตัวของผมได้ ตั้งแต่ตั้งแต่เล็กแล้วนะ ตั้งแต่เรียนแล้วนะ มันทำให้ผมเดินทางไปพบบางอย่างที่ผมไม่เคยคิดว่าจะพบอะไปพบคนที่มาจากหลายประเทศเงี้ยนะเป็น เอ็น จี โอ เป็นคนที่ทำงาน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เป็นพระเซนเงี้ยนะไปทำความเข้าใจ สงครามครับ ไปทำความเข้าใจ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เขมรเนาะ ที่เขมร เราไม่คิดว่าจะเราจะไปพบเลยนะ เราไม่คิดเลยในในก็ชีวิตเรา เราได้เข้าใจแล้วก็ผมได้เดินทางไปทั่วอีสานเนี่ยผมก็คิดว่าเพราะศิลปะนี่แหละ ผมคิดว่าเราอยู่ได้เพราะทำงานศิลปะ ด้วยนะเพราะ อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็อย่าง การพึ่งตัวเอง และศิลปะนำไปสู่การช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยครับ ไม่ใช่ว่าใครถ้าสมมติถ้าใครจะทำงานที่ดี ศิลปินนะหมายถึงศิลปินนะครับ ทำงานที่ดีนะ ถ้าถ้าศิลปินทำงานดี ศิลปินไม่ต้องไปช่วยใครก็ได้ งานศิลปะจะ ช่วยคนอื่นโดยปริยายแต่ว่าถ้าถ้าศิลปินมี จิตใจที่ ทำได้มากกว่านั้นคือหมายถึงว่าไปช่วยคนอื่น ในในในการทำหากิน ไปสอนคนอื่นเป็นเป็นวิถีชีวิตจริงๆไปคลุกคลีเขาอย่างเงี้ยนะครับผมว่า งานศิลปะหรืองานคราฟต์หรืออะไรก็แล้วแต่งานประเพณีที่สืบทอดกันเนี่ยนะ จะช่วยให้เขามี ศักดิ์ศรี มีข้าวกินมีการสืบทอดเนาะ แล้วเขาจะพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ ผมว่าสิ่ง หลายๆอย่างมันมันน่าจะรวมกัน เครื่องปั้นดินเผา มันเหมือนกันทั่วโลก ทัดเทียมกันครับคำว่า เครื่องปั้นดินเผาหรือเซรามิกเนี่ยฮะ คำจำกัดความมันก็คือ ดินนะฮะอะไรก็ได้ที่ ทำมาจากดินนะจะเผาแกร่งเผาไฟสูงไฟต่ำเผาเทอราคอตตา อันนั้นคือเซรามิก หรือจะเผาอะไรที่มันเป็น high technology ก็เป็นเซรามิกหมดนะครับ เซรามิกก็คืออะไรที่ทำมาจากดินนะครับ เขาเรียกเซรามิกหมดแต่ของผมมันเป็น เราก็แยกมาเป็น pottery pottery ก็ ของที่รับใช้ในบ้านของของตกแต่งสวน <laughs> ของ เป็นถ้วยเป็นจานซึ่งตั้งแต่โบราณมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันคู่กับมนุษย์นะเนาะ ถ้าเราจะดูประวัติศาสตร์ก็ต้องดูเซรามิก เพราะฉะนั้นเซรามิกของเรา ตั้งแต่บ้านเชียง สุโขทัยเตาแม่น้ำน้อย เตาเวียงกาหลงเตาพะเยา เตาสันกำแพง แล้วก็เครื่องเบญจรงค์อะไรก็แล้วแต่นะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา เครื่องประดิษฐ์ของบ้านเรานะ ไม่ธรรมดา แล้วก็เป็นมันเป็นระดับ เหมือนกันทั่วโลกเทคโนโลยีเหมือนกันทั่วโลก แล้วก็ดีมากเลยอย่างสุโขทัยน่ะ คนคนสุโขทัยทำเครื่องปั้นดินเผามาเจ็ดร้อยปีแล้วเนาะ เขาเป็น original เขาเป็น เขาอาจจะก๊อปปี้จีนแต่ว่าไอ้ด้วยการที่ใช้วัตถุดิบของ ของตัวเอง แล้วก็โน้ตฮาวของตัวเอง อาจจะอาจจะมีครูจีนมาสอนบ้างก็ได้นะสมัยโบราณเนาะใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าฝีมือเขาดีมากครับเทคโนโลยีไม่ดีนะไม่มีนะไม่สูงนะแต่ว่าฝีมือเขาดีความเข้าใจเขาดีนะดูการปั้นการเขียนลายการ ผมพากลุ่มศิลปินญี่ปุ่น ศิลปินเกาหลีก็มารวมกันแล้วแล้วก็เราไปเที่ยวทั่วประเทศไทยนะครับผมพาไปที่เตา เตาเฉลียง เตา เตาศรีสัชนาลัย แล้วก็กรมศิลปากรเขาบูรณะนั่นนะเนาะมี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 นะมีเตาเก่าเขาบูรณะที่ศรีสัตว์ ศิลปินต่างประเทศที่ผมพาไปเกาะลูกกรงดูโอ้คนหัวลุกหมดละ ใครเขาจะนินทาเรายังไงนี่ เขาตอนไปจุดนั้นเวลานั้นนี่โอ้โหมันสุหกลงหมดเลย เพราะว่าเราไม่แพ้เลยในอดีตนะ ในอดีตนะเรามีประเพณีที่ดีมากเรา เราเราสั่งสมความรู้มาดีมาก มาดีมาก อันนี้นี่เป็นของอดีตนะ แต่ ตอนนี้ผมว่ายังสู้อดีตไม่ค่อยได้อะ เครื่องปั้นดินเผาเราก็มีคนทำเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานซะเยอะ แต่โรงงานนี้เราสู้เขาได้แน่ เพราะว่า ไอ้ความทัดเทียมของของเทคโนโลยีมันมันซื้อกันได้เนาะ อย่าง เครื่องจักรหรือวัตถุดิบ หรือสีหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ มันมันซื้อได้ แล้วมันซื้อโน้ตฮาวได้ด้วยอะ แต่ผมถ้าผมหมายถึงว่า งานเครื่องปั้นดินเผาที่สืบทอดกันเนี่ยสมัยโบราณเราจะดีกว่าเยอะ แต่ว่าที่จริงตอนนี้ก็มีนะก็มีมีคนทำดีก็มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบจากอดีตและปัจจุบันนี่เราสู้อดีตไม่ได้ แต่ว่าน่าจะมีคนทำให้มากขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่มีใครทำ เพราะฉะนั้นช่องว่างมันก็ยังเยอะอยู่ ความต้องการมันก็ยังเยอะอยู่ ถ้าใครจะเข้ามาทำให้เยอะนะครับ แต่ว่าต้องทำแบบโบราณ อยู่บ้างนะคือหมายความว่าการปั้นด้วยมือ แล้วก็ทำอะไรด้วยมือเนี่ยครับ หรือว่าจะทำเป็นงานศิลปะร่วมสมัยก็ได้ แต่ว่างานคราฟต์มันก็มีค่านะ งานคราฟต์ที่สืบทอดกันแล้วก็ใช้ได้ ในครัวเรือนหรือว่า ใช้ได้ตามชีวิตประจำวันเนี่ยนะมีค่ามากครับ แต่ว่าเรายังขาดการนำเสนอให้เท่าที่ควร นะมันยังมีช่องว่างที่เรานำเสนอได้ งานส่วนตัวที่เป็นเซรามิกของผมก็มีเหมือนกันนะที่ที่นี่ โรงงานชื่อดอยดินแดง ก็ดอยมันแดงเนาะเราก็ตั้งชื่อง่ายๆนะ อย่างดินดินแดงพวกนี้ครับ เกิดเกิดจากดินข้างล่างเนี่ยนะ ดอยดินแดงก็จะ ผม ตั้งใจ ว่าดอยดินแดงจะเป็นที่ ทำงานคราฟต์ ทำงานคล้ายๆโบราณ เอาเอาวิถีและวิธีโบราณมาบ้างนะครับ แต่ว่า ก็คิดใหม่ด้วยว่ารูปแบบของอาหารการดีไซน์นะ ให้มันให้มันเกิดขึ้นในในยุคของเรา ให้มัน เท่าทันอยู่บ้าง แล้วก็มีวิถีใหม่วิธี วิธีใหม่แต่ว่าวิธีเดิมก็มี วิธีเดิมก็คือปั้นด้วยมือ ปั้นด้วยมือ เคลือบเราก็ยังใช้เคลือบที่เป็นธรรมชาติที่หาได้ง่าย หาได้ตามท้องถิ่น หาได้อย่างสมมุติว่าเคลือบ ผมใช้ขี้เถ้าอะไรเยอะมาก ขี้เถ้ามันเป็นของเหลือใช้เนาะ อันนั้นมันก็จะเกิดประโยชน์ แล้วก็มันกลมกลืนกับสิ่งที่เราอยู่นะ เพราะว่าเราเราไปไหนก็มีขี้เถ้าไม้ ขี้เถ้าไม้ไผ่ ขี้เถ้าฟางข้าว ขี้เถ้าใบไม้ ทุกชนิดเราเราจะใช้อะไรที่รอบข้างครับ มันเป็นการพึ่งพาอาศัยตัวเองเนาะ แต่เราได้อยู่กับคนในชนบทเราได้สอนกันด้วย ให้ให้เขามาทำงานกับเรา อันนี้มีค่านะครับ คือการการช่วยกันซึ่งคนอยู่รอบข้างได้งานได้ความรู้ และอยู่ด้วยกัน แต่ว่าใครที่มาเรียนกับผมก็มีเยอะนะมาน่าจะมากกว่าห้าสิบคนอะมีทั้งนักศึกษาหรือหรือชาวบ้านหรือคนต่างประเทศนี่นะ ตอนนี้กำลังเติบโตอ่ะกำลังกำลังเติบโต บางคนก็มีชื่อเสียงแล้วนะ หลายคนมีชื่อเสียง สิ่งเหล่านั้นนะเป็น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 สิ่งที่ดีแล้วมันเป็นผลพลอยได้ที่เราเราเราอยู่ร่วมกันเราอยู่ร่วมกันงานส่วนตัวของผมที่เป็นเครื่องปั้นดินเผานะ ก็ก็เป็นงานที่เป็นเป็นชิ้นไม่ซ้ำชิ้นเลยนะ ไม่ซ้ำชิ้นเลย แล้วก็จัดแสดงงานต่างประเทศบ้างไปส่วนใหญ่เมื่อก่อนผมผมเดินทางไปแสดงงานต่างประเทศเยอะนะ ไปไปไปหลายประเทศมาก ไปประกวดงานไปไปสร้างชื่อเสียงเนี่ยนะ แต่ว่ามันมันก็จะต้องกลับมาบ้านตัวเองอะที่จริงการมีประเทศการมีที่อยู่ การมีที่กลับมาที่มันเป็นบ้านเนี่ยนะดีมากเลยนะ คือบ้านก็คือที่ไหนก็ได้ที่ใจเราอยู่อะผมสนใจหลายเรื่อง สนใจการสร้างบ้านด้วยไม้เก่า สร้างบ้านด้วยไม้ สร้างอาคาร แล้วก็ที่ที่ทำเพิ่มขึ้น ซึ่งซึ่งสมัยตั้งแต่เด็กก็ทำนะ เขียนรูป แต่ว่าตัวเองทำงานด้วยดินก็เลยเอาดินมาเขียนรูปอะแต่ผมก็จะพูดติดตลกอยู่เลยนะ คือดินสีของผมมันมาเป็นรถบรรทุกมาเป็นรถบรรทุกอะเนาะบางทีเราต้องซื้อเขาหลายคันหลายลำบรรทุกนั้นหลายหลายหลายคันรถเลยอย่างเงี้ยนะรถรถหกล้อ <laughs> แต่สีดินที่ผมมีตอนนี้นะ ดินที่ปั้น ดินสีเทา สีขาว ดินเกาลิน หินที่เรามาทำเคลือบ ขี้เถ้าที่เรามาทำเคลือบ สีก็อาจจะเป็นสีเทา สีแดงแดง สีเหลือง อ่า มันมีทุกสารพัดสี สีแดง สีของเหล็ก สีของแร่ดินดำเงี้ยเนาะ มันเรามามาทำเป็นสีเขียนรูปได้หมดเลยนะ ผมก็เลยทำรูปชิ้นใหญ่ๆ มันมันทำชิ้นเล็กไม่ได้ เพราะว่าสีของผมมันมาเป็นคันรถอะ <laughs> เนาะ มันไม่ใช่หลอด แต่สีที่ทำไม่ได้แล้วก็ เช่นสีฟ้า สีชมพู สีม่วงนี่เราก็ต้องใช้สีอะคริลิกช่วยนะ แต่ตอนตอนนี้สนใจเรื่องการเขียนรูปด้วยเชียงรายมันเป็นภูเขาเนาะ แล้วมันมีสินแร่อะไรเยอะแยะอะไร อย่างที่ผมอยู่นี่ทั้งตำบลมันดินแดงหมดแหละ ทีนี้ดินแดงเราก็รู้ว่าเรามาจากไหนเนาะ เราขุดตรงไหนก็ได้ เราก็เจอดินของเราละ ดินสีเทาแล้วก็ผมเพิ่งพบดินสีเทาข้างๆตรงนี้ มันเป็นบ่อปลา สมัยก่อนผมไปเอาดินที่หมอไม้ฟ้าหลวงอ่ะ ตอนที่เขายังไม่สร้างมหาวิทยาลัยอ่ะ เพราะเต้าผมเกิดก่อนหมอไม้ฟ้าหลวงไงแต่ตอนนี้เขาเขาซื้อที่แล้วก็เขาก็ถมไปหมดละ เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็เปลี่ยนเรื่อยๆ ไปหาแหล่งดินของเราเองอย่างนี้นะ เราไปเห็นเขาขุดบ่อปลาที่ไหน เราก็ไปดูแล้วก็เอามาทดลอง แล้วก็ขี่รถผ่านที่ไหน ดินสวยๆ เราก็เอาจอบขุดมาทดลองอย่างนี้นะ แล้วถ้าถ้าถ้าดีเราก็ไปซื้อทีหลัง ไปซื้อทีหลัง ไปซื้อขุดนั่นแหละ ไปซื้อขุดในที่ที่ถูกต้องนะแล้วก็การติดตามดินก็สนุกเหมือนกันนะ ก็มีครั้งหนึ่ง ผมขี่รถไปดูแลงานที่ที่ไร่เชิญตะวัน ผมไปไปสร้างอาคารเป็นสร้างวิหารหลวงเงี้ยนะ ช่วยอะนะ ออกแบบแล้วก็สร้างดูแลให้ด้วยเงี้ยนะ มันเป็นเวลาหลายปีอะ สามปีมั้ง แต่เราก็จะคุ้นว่าเราจะเห็นรถที่บรรทุกดินอะ ตลอดเวลาทุกเส้นทุกสายเลยนะ แต่มันมีดินชนิดหนึ่งดินเหลืองดินเหลืองสวยมาก เราตามเราเห็นจนคุ้นแล้วทีนี้เราเราต้องการละ แต่ผมก็ตามรถเราจะแซงเขาเนาะ แซงรถบรรทุกเขานำเขาบรรทุกเป็นรถหกล้อเนาะ แล้วผมก็คิดว่าจะโบกในใจคิดว่าจะโบกรถให้หยุด แต่เราโบกไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเราโบกปุ๊บนี่เขาก็จะสงสัยว่าเอ๊ะไอ้เจ้านี่มันเป็นใครถึงมาโบกรถกลางถนนอย่างเงี้ยนะเขาก็ไม่รู้เป้าหมาย ผมตามเขาไปเป็นสิบกิโลครับตาม คือหมายถึงว่าถ้าเขาไปที่ไหนผมก็จะไปที่นั่นแหละ ตามไปมันก็อ้อมเมืองมาทางสนามบินนะเนาะไปหลังสนามบินผมก็ตามไปตอนนั้นมันก็เป็นฤดูฝนน่ะสนุกกันนะ อ่า แล้วก็ที่เขาถมมันก็ถมกว้างแล้วมันก็แฉะเนาะ มันหน้าฝน แล้วผมให้เขาเขาเทดินก่อนตามไปถึงแล้วนะ ผมมารู้ว่าเขาเขาจะเทที่ไหน ไปถึงผมก็บอก อ่าเขาเขาเทเสร็จผมก็บอกว่า ขอคุยหน่อยอย่างเงี้ยนะ เออเออดินดินสวยดีนะ อ่าเทเทดำเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะทิ้งดำเท่าไหร่เอาเอามาเทตรงนี้ถมที่เนี่ยดินดำเท่าไหร่มันเป็นดินสีเหลืองตุ่นๆนะครับ ผมเอามาเขียนรูปได้เยอะเหมือนกัน ดินอย่างอื่นก็เหมือนกันบางที ตามไปถึงโน่นนะที่ที่ที่ ถ้ำหมูป่าทำทำทำเด็กที่เด็กติดถ้ำอ่ะนะ ดินดีมากดินดีมากแถวนั้นนะดิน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 เหลืองส้มๆออกส้มๆแดงๆอย่างเงี้ยฮะ ผมผมก็ตามดินอย่างนี้นะ ศิลปะของผมไม่ค่อยมีแนวนะ ไม่ไม่มีแนว มันมีมีแนวว่าอะไรที่ผมชอบอ่ะ อันนั้นคือแนว แนวที่ผมชอบแล้วผมก็ทำ ตอนนี้ผมอยากทำอะไรผมทำนะแต่มันมีอยู่อย่างว่าทำต้องทำให้ดี ต้องทำให้ดีต้องต้องใส่ใจมัน บางคนคิดว่าเอ๊ะทำไมถึงทำหลายอย่างแต่ผมไม่ไม่กลัวใครนินทานะ เพราะว่าผมผมถือว่าผม ผมชอบผมก็ทำแต่ว่าอย่าอย่าไปทำอะไรเยอะจนเกินไป แต่ว่าที่ผมชอบก็คือ ศิลปะที่มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตไม่ใช่มวลชนวิถีชีวิตทั่วไปอะครับ วิถีชีวิตพื้นๆ ที่ที่เราดำรงอยู่ได้ เราเราเป็นประโยชน์บ้าง ไม่ใช่ประโยชน์ทั้งหมดนะไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเราเป็นประโยชน์บ้าง พึ่งพาอาศัยกันอย่างเงี้ยนะ ไปมาหาสู่กัน พบกันบ้าง อย่างเงี้ยนะผมว่า ศิลปะของผมมันก็จะไปในแนวนี้ครับ ในแนวนี้แต่ว่าจะจะว่าจะเป็นแนวไหนมันก็คงจะเป็นทุกแนวอ่ะ เพราะเขียนรูปก็เขียน เขียนไม่รู้เรื่องก็เขียนเขียนรู้เรื่องก็เขียน แล้วก็ปั้นหม้อปั้นไหด้วย <laughs> แล้วก็ทำสคัลปเจอร์ด้วย ทำสวนป่าด้วย เพาะเมล็ดพันธุ์ตอนนี้ผมสนใจเรื่องเพาะเมล็ดพันธุ์ เมล็ดของผมตอนนี้นะ มีต้นยางนาเขาเรียกดอกเบี้ย หลังจากที่เราปลูกต้นไม้มันโตแล้วเนี่ยนะ ถ้าถ้าเมล็ดมันตกมาเขาเรียกว่าดอกเบี้ย ในทางเกษตรนะเกษตรทางเลือกอ่ะเพราะว่าเขาเราไม่ต้องไปซื้อเราเพาะเอง ผมเพาะยางนาเพาะยางนาผมปลูกหลายเป็นร้อยต้นอะเนาะมันก็ร่วงเม็ดมันเต็มมะค่าเนี่ยพะยูง ต้นมะหาดตอนนี้ผมผมสนใจในการเพาะเมล็ดมากเลย กำลังจะทำ เกษตรที่เราจะกินผักเองอะที่เรียก ที่ว่าเกษตรแบบขี้เกียจอะ ฝรั่งเรียกว่า permaculture perma ก็คือ permanent โอ้เขาเขาปลูก แตงกวา ฟักทอง อะไรเยอะแยะเลยแล้วก็มันมันไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะ ทำครั้งหนึ่งคุ้มไปยี่สิบปีอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมเริ่มขุด เอารถเครนมาขุดแล้วก็เอา เศษไม้ตอไม้เอาเศษหญ้าเศษฟางเศษใบไม้ ปุ๋ยหมักลงไป ลงไป แล้วก็มันจะเป็นฮิวมัสเนี่ย เศษอาหารนะ มูลสัตว์แกลบ ผมใส่ทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็ทำเมื่อวานก็ทำก็ทำสนใจเพราะว่า เราอยู่อย่างนี้ครับเราเราปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็ขึ้นมันเป็นการพึ่งพาตัวเองเนาะสนใจมานานแล้วสามสิบปีมาแล้ว ทำทำตั้งแต่สมัยผมเป็น เอ็น จี โอ อ่ะชอบ ชอบไปดูวนเกษตร ชอบไปดูแนวคิดอ่ะ ทำมาตลอด ผมว่า เราต้องมี ความรักที่จะ จะจะเป็นงานก็ได้ อ่าเป็น เป็นอะไรก็ได้ที่ที่ที่เรามีหลักยึดว่ามันเรามีความรักบางอย่างอ่ะ พอดีผมไปรักศิลปะ เนาะไปรักศิลปะ ศิลปะมันก็ เกี่ยวข้องกับหลายๆอย่าง อันนี้ก็เป็นอุดมคตินะแต่ว่าถ้าเรามีความรักเรา เราทำมันให้ดี เราทำมันให้ดี แต่ถ้าเราทำดีปุ๊บนี่ สิ่งเหล่านี้จะแก้ไข ทุกอย่าง ได้ แก้ไขทุกอย่างได้ ทำให้ดีทำงานให้ดี มีอาชีพอะไรก็ทำให้ดี ให้ให้มีความตั้งใจแล้วก็ให้ลงลึก ให้ลงลึก